นี่คือคุณภาพเสียงจากเครือข่ายขอนแก่นนะครับ วันนี้ไม่ เดี๋ยวหาฝรั่งมาโทรมา แต่ไม่อยากบอกว่ะ วันนี้ไม่อยากฝึกภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับผม จะไปวิ่งอยู่ครับใจเย็นนะฮะ
เขาบอกว่า <laughs> มันขาดนะพี่น้องมันมันจะมาไปแล้วมั้งนี่
ไปไปไปวิ่งไปวิ่ง เพิ่งถ่ายงานกลับมาเสร็จครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ยุติความเป็นธรรมอันจอมปลอม ฝากดูแลพี่ชายด้วยนะ เขาป่วยหรือยังไงครับเนี่ย
ผู้ใด
ก็อยู่ดีๆอยู่เนี่ยอยู่ร่วมกันดีๆอยู่นี่แหละ
ไปหันหันมาดู มากินข้าวด้วยกันครับผมมาเห็นเสร็จหน่อยไหม
ครับครับ
กินข้าวด้วยกันครับ นี้ข้าวจากเมื่อเช้าก็จากพี่หนึ่งอ่าเมื่อเช้าจากเมื่อเช้าจากพี่หนึ่งอันนี้จาก
นี่จากแม่อ้อแม่อ้อแม่เจี๊ยบ
อาจากแม่เจี๊ยบแม่อ้อนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับส่งอาหารมาให้ลูกๆน้องๆรับประทานขอบคุณมากครับเอี่ยงกับคนฝากให้ก่อน
ครับ ฝากดูแลพี่ชายด้วย คุณเป็นอะไรบอกเขาไปสิ
ฮะ
คุณมีอาการผิดปกติอะไรไหม
ก็ไม่นะผมรู้สึก
เอาฝรั่งโทรมาบ่รับบ่รับ
จะไปบอกหลายๆฝรั่งนะแล้วก็จะได้เมียฝรั่งอีก
เอาแล้ว
ยากใกล้อีก
อยากอายว่าแปลภาษาบ่
ฮะยากกูปวดหัวแล้วว่าภาษาผู้สาวมึงนะแบบนี้นะ
เขารู้เรื่องดิ
ฟังเพลงดีกว่านะ
มากเอาหนังมันมามันมีอกไก่อกไก่ปันเลย
ไก่ไก่
ขอบคุณข้าวเย็นนะครับ ผมกินแล้ว โอ้สี่พันท่าน สวัสดีครับ
นี่นะช่องพักช่องพัก
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว
เออ
แล้วก็รักเธอมากจนล้นใจ แต่ทำไมเธอยังไม่เคยลา ไม่เคยมอง
เอามันเปิดไว้ไหมฮะ
เธอก็รักก็เพียงแต่ตายเขา
อ่ายกยกยกดาบขึ้น ยกดาบเนี่ย
ฉันก็ต้องทำความเข้าใจเอาใหญ่จริงเธอนั้นเธอไม่เคยลา ไม่เคยมอง มันหล่ออย่างสิบ่บูนี่
เคยมอง
บ่คอยจำเนื้อบ่ได้
ไม่เคยมอง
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 ไม่เคยมอง ดีด้วย ไม่ไม่เคยมอง
มันไม่ถูกก็เอาคุณพูดสิ
ปาดหัวก่อนนะ ไม่เคยมอง
ไม่เคยมอง
ออกจากบ้านกูไป
มันถึกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้เห็นแค่หลังเขาก็แล้วกันล่อๆคนเขามา เห็นหลังนุ๊กธนดลนะฮะหลอกล่อคนเข้ามาก่อน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาไกลๆไกลๆ ไกล
เอาเอาเอามาเดี๋ยว มาเฝ้าเฝ้า สวัสดีครับสวัสดีปั๊ปปี้ครับ
นะ คิดหอดเฮาอ่ะเป็นห่วงเฮาอ่ะ
อ๋อ
เป็นห่วงเฮาคิดหอดเฮาโพดหาเฮาซะแล้ว
อืม
เป็นห่วงเฮาอ่ะ
เราเป็นห่วงกันเหรอ
เป็นห่วงเฮาอ่ะ เอ้ยนี่เป็นห่วงเฮาน่ะโพสต์รูปใส่แคปชั่นนี่
เอาแส
เป็นห่วงเฮาเอ้ย
เราเป็นห่วงกันนั่นแหละคิดถึงกันเนาะเมื่อเขากลับมาเราเป็นสิ
ผู้ใด
พี่ปายไง
มาพรุ่งนี้มา
นี่ก็มาแล้วขอนแก่น ไม่
เฮ้ย
ไม่ทำอะไรเลย
ถึง ถึงจะอยู่ถึงเขาจะกลับบ้าน แต่พวกเราคุยกันตลอดเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ใช่ไง
อ่ะเชิญเชิญสิ เชิญ
เชิญอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
ออกไปอีก
ได้เนี่ย
เห็นแค่แผ่นหลังก็ก็ยังดีเนาะ
เอาเนี่ยสองคนนั่งลง
ยังวะ
เห็นยังเห็นยัง
เปล่าดี
เห็นยังก็บอกที่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอเคอ่ะ
เออเอา เขาจะถ่าย TikTok นะครับ
เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา เปิดเปิดนะโทโท โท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 
โอ้ยยังไป
เฮ้ยไอโฟนว่ะ
โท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 
เออ
โท
ขอบคุณเพชรครับ
ใส่พวกไอโฟนเนี่ยเลยนี่
ยังมัน
กันที่เฮ็ดยังก็เอ้ยโอ้ยลองเพลงก่อนนะเออ
เออก็บอกว่าจังไหน
บอกการที่ติดต่อเขาต้องสดเลย
ก็คุณก็รีบทำสิ ลีลาอีกแล้ว
เอา
เอา
เอาเรื่องซ้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณเพชรครับ
เอาเอาเอาออกไป
เอาได้ออกแล้วเอาแล้ว
อืม
โอ้เห็นแค่หลังกับมือคนละวะเนี่ย
ไอ้ เจ้า ใช่ ไอ้ไอ้ไปแล้วมันไปใช่ เฮ้ย
ก็ไม่อยากเห็นเบื้องหลังเออสองกันก่อนลองเพลงก่อน
เอา เอาเอาวะ เอาไปดิ
ขอบคุณเพชรครับ
ไอ้หนุ่ม
เออ
ไอ้ป่ายแล้วไปใส่
ไปบ่ กลับบ้านเด้อ
กลับบ้าน
แม่นแต่ว่าเขากลับบ้านกลับแต่ตัวดิ เมื่อนี้
เป็นจังไง
กลับแค่ตัว ดูนี่ดูนี่เฟซปลายๆนะ
อืม
เป็นห่วงเฮาเสร็จแล้ว เป็นห่วงเขาเด่น
เป็นห่วงกันน่ะ
เนี่ยมึงเนี่ยโพสอ่ะสู้เขาวันเขามันแหลงดิโพสดูกูอ่ะ
เอ้ยมีเป็นห่วงกันว่า
เป็นห่วงอ่ะกลับบ้านมือสองมือเป็นห่วงอ่ะ
เป็นจังไดนั่น
เฮ้ย มึงเรียนอะไรนั่น
ถ่ายเบื้องหลัง
เป็นห่วงอ่ะ
เขาเป็นห่วงกันเหรอ
เออเขาเป็นห่วงกันเขาเป็นห่วงกัน
ดูครับดูสิ
อืม
ดูสินี่เขาโพสหาเราอ่ะเห็นไหม
ไม่เขาเขาเลือกรูปผิดอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
เอ้า เป็นห่วงเฮาดิขันมาเบิ่งในคลิปนี้กะเป็นห่วงเฮาแม่นบ่
อืมเบื้องหลังเขาแคปแล้ว
เดี๋ยว
อ้าวฝากความคิดถึงไปยังพี่ปายเนาะ ลองเพลงเกี่ยวกับคิดถึงคิดถึงบ่ล่ะ
เอาเกลียดความคิดถึงได้ไหม ที่น้องลงเฟซไป
จีบอเจ้าเล่นนะ ตัวใดตัวเล่น
ไอ้ภาพภาพข้าวโปสามอีไม่เนอร์ ไปไปนะ เป็น
เกลียดถนนทุกสายที่พาฉันไกลใช่ป่ะ ก็อีไม่เหนื่อยไหม
โอ้เกือบตายกู เอาดีแล้วด้วยไอ้ส้มส้มบีไม่เนอร์ตัว
ทรงบีไม่เหนื่อยอีกอ่ะบ่เคยมีกับเพลงทรงบีไม่เหนื่อย
ลองดูลองดูมึงเยอะ เกลียดเธอนั้น
ทรงดีซะไปทรงดีเลยขึ้นซี่เอา
อ่ะเฮ้ยแล้วเขาเขาบอกตัวผิดเลย
เกลียดถึง โอ้ชีวิตเนาะ
อ่าเดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวว่าไง
เกลียดถนนทุกสายที่พาฉันไกลห่างเธอ
อ๋อ
เกลียดทุกครั้ง
แม่นอนนี่
ที่เธอ ก่อนยัง เดียวดาย
ครับ เอ่อ นี่ดี
แล้วมาพี่ไหนว่าหลังบ้าน
ขี้ขี้ดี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  นี่ถือว่ากัน
โอเคโอเคขี้ดีขี้ดี
อ๋อ เขาบอกตัวขึ้นต้นเอออย่าจะรู้กับบีไม่เนอร์เหรอ มาเขาบอกตัวขึ้นต้นว่ากัน
เออมันขี้ดีมันขี้ดี เวลาย้อนไกลใจมันเหงา ถึง
เอาไว้
เกลียดถนนทุกสายที่พาฉันไกลห่างเธอ เกลียดทุกครั้งที่เจอกับความเดียวดาย เอาไอ้อบช่วยโทรมาป่ะ เดี๋ยวไปรับแล้วเราไปก่อน
ข้าง ข้างแค่เบิ้งมันข้างเลยเดี๋ยวเบิ้งมันข้างเลย
เกลียดอ้อมแขนที่ไม่มีเรา เกลียดไอ้คำว่าเหงาจะตายไม่ชอบเลยที่ข้างข้างกายฉันไม่มีเธอ เกลียดความคิดถึงที่สุด ไอ้อบช่วยโทรมาอย่างวะ รับเราบ่ดิ
รับเราเพื่อเราไม่อย่าง
เดี๋ยวมาแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้
เป็นบ้าอีกแล้ว
เฮ็ดหยังอีกเนาะนั่น
สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโย สวัสดีครับ สวัสดีน้องนุกธนดลด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นบ้าได้ไอ้ โอ้ตาย
ยังอี
โยโย่ What your name?
กบัด
What your name? What your name?
โอ้น้ำ
What your name?
ปรสิกตกรา
I sorry, are you come from?
ปรอืมแคนาไอแคนาดา
อันคำว่าประสาทนี่มาตลอดเลย
Canada. Oh, hello.
อะ
Yo yo yo.
Yeah,
Uh uh my friend, my friend.
my friend นนทนดุก
นุกธนดล
ฮะ
เอ๊ถูกแล้ว โอ้โห
คุณช้างครับ คุณ What's your name? What's your name?
อะไรนะ
What's your name?
What your name? อ๋อ อ่า อุอุ
อุโยเนี่ย
Again, please. Again, please.
อุอุ
โอ้โอ้
อุโยอันเนี้ย
อุญอัญญะ
โอเค you are Nice to meet you. Nice to meet you.
เอา
โคตรไอโคตรไอโคตรเหงาเลยไอโคตรเหงาเลย
เหงาเหรอแบบนั้นอ่ะ
ไอเหงามากเลย
ผมจะร้องเพลงแล้วนะ ผมจะร้องเพลงแล้ว
แม่กูด้วย
โอเค
ไม่เป็นยังไง
ผมฟังคุณร้องเพลงนะถ้างั้น
ดูเองอ่ะ เราวัดที่ไปแล้ว
ผมผมจะเป็นผู้ชมที่ดีฟังคุณร้องเพลงนะถ้างั้น
เอาเลย
ผมขอเพลงหนึ่งอ่ะแล้วผมผมขอเพลงหนึ่งเดี๋ยวผมลงให้
โอเคเพลงอะไร
งอกกูด้วยงอกกูด้วย
อ่า เพลงอะไรก็ได้ได้หมดฟังหมด
นี่นี่แต่งแต่งสดๆรักษาเชียงใหม่
บอก
รักษาเชียงใหม่
รักษาเชียงใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวแต่งให้พี่อบช่วยนะ
เงียบก่อน
รักษาเชียงใหม่ใช่ไหม
อ้าวอ้าวลองดูลองดูจัดจัด
รักษาเชียงใหม่ผิวขาวๆบงมน
อ๋อ ไปเที่ยวเชียง เดี๋ยวหาหาที่ก่อน ไปเที่ยวเชียงใหม่
โอเค โอเค
กับพ่อผู้สาวผิวขาวเว้ามวนมวน
เย้ เย้
ไปก็กวนไปอ่อนตัว
อีกช่องหนึ่งนะอีกช่องหนึ่ง
จนได้เบอร์เขา กลับมาบ้านเฮาหำฮีหำหอนขึ้นฮอดแต่เขา
เวลาไปงานกับไปอยู่น้ำเขาที่นุ่นนะโดนน้ำผู้เดียว
โอ้เวลาไปงานก็ไปอยู่นำเขาทิ้งนุกธนาดลไว้คนเดียว
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเจ๊อันนั้นเจ๊อุ่นหรือเปล่า
เหรอ
เจ๊อุ่นหรือเปล่า
นะดูอยู่นี่นี่นี่อยู่
หักเขาหลายจนลืมน้องชายไว้อยู่ห้อง
เออ
บ่ฮักพี่ฮักน้องฮักแต่ผู้
เอาละ
สาวเชียงใหม่
เอ
นี่นอเขาว่า ความฮักแท้มันบ่เข้าไผออกไผ ทิมน้อง้
เอ ยแก้ว
สาสาวเชียงใหม่โอ้ยจางเฮ็ดได้นออายอบเชย บัดไปโคราช
Very good very good
บัดไปฟาดผู้สาวอีกคน
เอา
ผู้สาวหน้ามน
เอาอีกละ เอาละ
คนโคราชเขากันเจ้าก็หลอกลวง
สาวคนไหนปัญหา
โอ้ ได้ข่าวว่าพันห้า อยู่โคราชเจ้าก็ไปแม่นบอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ได้ได้ข่าวว่า เดี๋ยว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  ละโงะละโงะ
อะไรแล้วก็คือ
ละโงะ ละแงะละเงาะ ละ
บอกยังหรอกเว้ย
น้องละเงาะอ่ะน้องละเงาะอ่ะน้องละโงะละแงะอะไรน่ะ เซงโงะเซงเงาะเซงแงะอะไรน่ะ
เศร้าเจ้าอ่ะ อันนี้คือเป็นเพลงจากชีวิตจริงของพี่อบเชยนะครับช่วงที่ไปงานมา
ชีวิต ของเจ๊อุ่นแล้วเนี่ยเท่าที่ฟังเนี่ย
ไปด้วยกันนั่นแหละเจ๊อุ่นน่ะ
แม่นดอก
เจ้าอยู่ไสนั่น
อยู่ห้องครับอยู่ห้อง
โอ้เฮ็ดอีหยังคือเนรมิตห้องเป็นจังซั่น
เราคนเราเป็นหมอผีเนี่ยเหรอ
หมอผีบ่เล่นของบ่
แมน
ตอนนี้เราเห็น
เป็นของเจ้าของนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ สามีละขอยิ้มว่ากับฝรั่ง
โอเคครับ
ครับ
เขาว่างยังไงไอ้ว่างบ่เป็น
นี่คอยว่างให้เอาหนึ่งสองสามไป
โอเคโอเค
โอเค
ฟังยังอยู่เลยสอง
เดี๋ยวจะร้องเพลงลาตินให้ฟังเลยครับผม
ก็เลยสลีละ
ที่หัวเราติ โซดาโซดา <laughs>
<laughs>
เพลงของไอ้
Si
น้องไอ้ไส้
Sabela tu sala ดนเจ เป็นไงสายสายใส่
เอาเออเดี๋ยวโซล่าโซล่า
อ๋อ Listen with this kind of deal. Yeah. You eating with the kind of my bond to get around. Just gonna be no good into I. Anybody gotta get your friend put into Despacito.
ไปดู
Big it on I got got it.
เหรอ มันจะห้องขึ้น
And then I got out into in the best skin and get the cut into Despacito. Any mana gas into
โซล่า
Gotta mana got into Yes, get into. ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยช่วยมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีเอา
เอาคือหมวก น้องสัตว์
สั่นละ
ไม่ร้องกันโอ้ย
โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยบ่ได้วันข้อมา
ไม่รอ
โอ้ยนอ
เอาเร็วไล่ขึ้นไล่ขึ้น
โอ้ยนอดู
ไปรอ
โอ้ยนอกันโอ้ยนอกัน
ฮะ
โอ้ยนอ
ไปรอ
โอ้ยนอ ละท่าน ผู้ฟังเอ้ย บ่มีแปรปันพี่ละเพียนไปเอา
ต้องลองรันสุดนั้น
ว่าแม่นสันบ่
ลองรันไปช่วยเลยวะ
ใครยังไม่ผัวบ่ยังไม่ผัวบ่ ใครยังไม่ใครยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบดีดี เออใครยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปเสม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะไม่เนื้อกลอย
เงิน
มีแบะปันปีละเพียละไปรอคนอื่นใจประสงค์ละไม้คนเข้าไปหาแก็บปลาบนใจอายแน่ คนงามเออ โอ้ ย
เอ้ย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 
เย้ ขอบคุณช่องสามครับผม
ยัง อะไรกันแล้วแม่
ก็เป็นจังสันโอเมน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือน ใจ แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน อีกอย่างวิ่งตายังจ้องมองเธอ คิดเพลงกี่เหรียญบอกเลย
น้ำจิ้มมันอะไร น้ำจิ้มมัน
สวัสดีสมาชิกนะโอ้โหผมไม่เคยไลฟ์สดถึงหมื่นเจ็ดเลย
ใส่มาได้หมด
เยอะสุดก็หมื่นหนึ่งนี่มันจำไม่ผิด
รู้ว่าอะไรจะรู้รู้ว่า
เยอะมากขอบคุณที่เล่าชมนะครับ ไอ้จะลองเพลงเจ้าของไปฟังกันเลยกันนิทานของอ้ายแล้วกันนะครับ
โอ้